โดเมนเนม สอง ระดับ จะประกอบด้วย ดับเบิลยู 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 ชื่อโดเมน ประเภทของโดเมน เช่น ดับเบิลยู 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 ดอท บี สอง ครีเอชั่น ดอท คอม ประเภทของโดเมนคือคำย่อขององค์กร โดยประเภทขององค์กรที่พบบ่อยมีดังต่อไปนี้ ดอท คอม คือบริษัทหรือองค์กรพาณิชย์ ดอท org คือองค์กรเอกชนที่ไม่แสวงผลกำไร ดอท เน็ต คือองค์กรที่เป็นเกตเวย์หรือจุดเชื่อมต่อเครือข่าย ดอท อี ดี ยู คือสถาบันการศึกษา ดอท gov คือองค์กรของรัฐบาล ดอท มี คือองค์กรทางทหาร
ในโลกออนไลน์มีโดเมนมากมาย โดเมนสองระดับเป็นเรื่องเข้าใจง่าย W W W แล้วตามด้วยชื่อ ตามด้วยประเภทให้รู้จักกันไป คือบริษัทพาณิชย์ใหญ่ องค์กรไม่หวังผลกำไร เชื่อมต่อเครือข่ายใหญ่ ให้การศึกษาไกลไกล อู้ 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 กอฟของรัฐบาลไม่เคยลืม ทางทหารเข้มแข็งยืนยง โดเมนสองระดับ ให้คนรู้จักง่ายๆ ไม่ยากแค่จำให้แม่น คือบริษัทพาณิชย์ใหญ่ องค์กรไม่หวังผลกำไร เชื่อมต่อเครือข่ายใหญ่ ให้การศึกษาไกลไกล อู้ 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 ไม่ว่าจะเป็นองค์กรใด โดเมนสองระดับทำให้เข้าใจ จะเป็น ดับเบิลยู ดับเบิลยู แล้วตามด้วยชื่อ แล้วเติมโดเมนให้ครบทุกอย่าง คือบริษัทพาณิชย์ใหญ่ องค์กรไม่หวังผลกำไร เชื่อมต่อเครือข่ายใหญ่ ให้การศึกษาไกลไกล อู้ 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 โดเมนสองระดับไม่ยากเกินไป ให้เรารับรู้และเข้าใจ W W W แล้วตามด้วยชื่อ จบด้วยโดเมนให้โลกออนไลน์มันสมบูรณ์ คือบริษัทพาณิชย์ใหญ่ องค์กรไม่หวังผลกำไร เชื่อมต่อเครือข่ายใหญ่ ให้การศึกษาไกลไกล อู้ คือบริษัทพาณิชย์ใหญ่ องค์กรไม่หวังผลกำไร เชื่อมต่อเครือข่ายใหญ่ ให้การศึกษาไกลไกล คือบริษัทพาณิชย์ใหญ่ องค์กรไม่หวังผลกำไร เชื่อมต่อเครือข่ายใหญ่ ให้การศึกษาไกลไกล คือบริษัทพาณิชย์ใหญ่ องค์กรไม่หวังผลกำไร เชื่อมต่อเครือข่ายใหญ่ ให้การศึกษาไกลไกล